สำหรับใครที่เข้ามาเล่นโปเกมอนสล็อตจากคลิปนี้ รับไปเลยโปเกมอนจากช่อง Dice_abc เพียงแค่ทุกคนคอมเมนต์ชื่อในเกม ไว้ใต้คอมเมนต์ เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับโปเกมอนตัวนี้ ไปครอบครองกันแบบฟรีๆ ส่วนระบบภายในเซิร์ฟเวอร์จะน่าสนใจขนาดไหน เราไปดูคลิปเต็มกันเลยดีกว่าครับ Let's go แฮมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าคนเดิม เพิ่มเติมคือกลับมาแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วในวันนี้นะฮะผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ PixelmonSloth นั่นเองนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนนั่นเองนะครับผมมี skin พร้อมระบบที่แตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วยนั่นเองนะครับผมที่สำคัญคือเขาเพิ่งกลับมาเปิดนั่นเองนะครับสมสำหรับเซิร์ฟเวอร์ PixelmonSloth นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่อยากจะดาวน์โหลดเซิร์ฟเวอร์นี้ไปเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้ลิงก์ description หรือว่าใต้คำอธิบายเลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติทุกคนนั้นโหลดไม่เป็นนะครับผมเห็นตัว i ใช่ไหมที่มันจะเลื่อนคลิปออกมาให้เราดูเนี่ยนะครับให้กดคลิกไปนะครับแล้วก็ไปดูวิธีการดาวน์โหลดที่ผมเคยสอนไปแล้วซีซั่นที่แล้วได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเค ก่อนที่เรานั้นจะพาทุกคนไปดูในแต่ละระบบภายในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้กับการกลับมาในครั้งนี้ขอ ห้าสิบ ไลค์ได้ไหมครับที่ผมหายไป สองถึงสาม อาทิตย์เนื่องจากผมติดเรียนนะครับติดงานอะไรเยอะแยะมากมายเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ห่างหายไปต้องขอโทษขอโพยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับแต่เดี๋ยวผมสัญญาว่าผมจะไม่หายไปแล้วนั่นเองนะครับผมโอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปมากกว่านี้งั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในแต่ละระบบภายในเซิร์ฟเวอร์ PixelmonSloth กันเลยดีกว่านะครับว่ามีระบบอะไรกันบ้างสำหรับคนไหนนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับมันก็จะให้เรานั้นเลือกคู่หูนะครับที่เราต้องการ
Okay.
ซึ่งผมนะครับก็เลือกไอ้เจ้าตัวนี้มานั่นเองนะครับผมอพอเราเลือกโปเกมอนคู่ใจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดินมาตรงนี้นะครับมันจะเด้งนะครับทางด้านข้อความแบบนี้เข้ามานะครับผมพร้อมกับไอเทมแสดงว่าคุณนั้นได้ทำการรับไอเทมเบื้องต้นแล้วนั่นเองนะครับผมหรือว่าไอเทมเริ่มต้นเนาะแล้วถ้าสมมติทุกคนมาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง มันจะมีอยู่ สอง แบบให้เราเลือกเล่นนั่นเองนะครับไม่ว่าทุกคนนั้นจะไปเริ่มต้น โดยการสร้างถิ่นฐานโดยการสร้างบ้าน หรือทุกคนนั้นจะเอาโปเกมอนคู่ใจของเราเนี่ยนะครับผมไปฟาร์มเลเวลก่อนก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนนะครับที่อยากจะไปสร้างบ้านก่อนให้ทุกคนนั้นกดตัว E นะครับมันจะได้หน้าต่าง จี ยู ไอ แบบนี้ขึ้นมาไอ้เจ้าเมนูแรกนะครับก็คือจะว้าไปที่ home นะครับที่เราได้ทำการ set home เอาไว้นั่นเองนะครับส่วนไอ้เจ้าสล็อตที่สองนี้นะครับก็คือจะวาร์ปนะครับทางด้านกลับมา spawn หรือกลับมาจุดที่เรายืนอยู่นะตรงนี้นั่นเองนะครับผมและอันที่สามที่มันเขียนกระเป๋านะครับมันก็จะเปิดเมนูตัว
Okay.
E เหมือนปกติเลยนี่เองนะครับและอันสุดท้ายนี่แหละนะครับมันคือจะเป็นทางด้านศูนย์รวมวาร์ปต่างๆนานานี่เองนะครับผมอ่าสำหรับคนไหนที่ต้องการไปในสถานที่ไหนสามารถเอาเมาส์นะครับไปชี้แล้วมันจะมีหัวข้อบอกนั่นเองนะครับว่าสถานที่ที่ชี้เนี่ยมันคือสถานที่ไหนโดยประมาณนี้เองนะครับผมขอเอาเมนูวาร์ปเป็นรีวิวท้ายคลิปให้ละกันเนาะเดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนนั้นไปฟาร์มเลเวลให้กับโปเกมอนคู่ใจกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าสถานที่ฟาร์มมันฟาร์มได้ตรงไหนเอาจริงแล้วตัว
Okay.
E เนี่ยแล้วก็ไปที่วาร์ปมันก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับหากทุกคนเกิดมาตรงนี้นะครับให้ทุกคนนั้นเลี้ยวซ้ายมานะครับแล้วก็เดินตรงไปได้เลยนี่เองนะครับผมอันนั้นก็คือจะเป็นทางด้านสถานที่ฟาร์มเลเวลฟาร์ม อี วี เอส นั่นเองนะครับผม อ่าเราเดินมาตรงนี้นะครับและเห็น เอ็น พี ซี ที่แบบมีพื้นแบบบล็อกอิฐแบบนั้นไหมครับไอ้เจ้าบล็อกนี้นะครับก็คือจะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี Farm Level นั่นเองนะครับผมอ่าเราก็สามารถเลือกตีได้เลยตามใจชอบเนาะก็จะมีเลเวลห้าเลเวลสิบนะครับสูงสุดสำหรับที่นะตรงนี้ก็คือ ยี่สิบ นั่นเองนะครับหากเราฟาร์มนะครับแล้วโปเกมอนเราตายนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นมาเพิ่มเลือดได้เลยอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูแล้วกันนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมตีไปโอ้โหโปเกมอนเราไม่น่าสู้ไหวนะเอาตรงแล้วนะครับเนื่องจากเราเอาโปเกมอนเลเวลต่ำนะครับผมหรือว่าเลเวลยังน้อยมาตีเลเวลยี่สิบนะครับใครจะไปรอดล่ะครับเนาะเออโอเคหากโปเกมอนเราตายก็แค่มาฮิวตรงนี้เรียบร้อยครับผมแค่นี้นะครับผมง่าย
Okay.
easy นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมนั้นจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมสำหรับที่ฟาร์มเลเวลนะอ่ะอีกจุดหนึ่งก็คือตรงนู้นเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นเลเวลสามสิบขึ้นไปนั่นเองนะครับผมโดยประมาณเนาะเราก็สามารถฟาร์มวน loop แบบนี้ไปได้เรื่อยๆเลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมแล้วค่าพรแสวงนะเราสามารถไปฟาร์มได้ตรงไหนฟาร์มได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ามันก็จะมีบอกนะครับเราต้องการฟาร์มสีอะไรนะครับแต่ละสีมันก็จะแตกต่างกันไปเนาะถ้าสีเขียวเนี่ยจะเป็นฟาร์มค่าพรแสวงของ เอช พี สีแดงนี่ก็คือ เอ ที เค สีน้ำตาลก็คือเกาะอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมวิธีการดูก็ให้ทับนะครับ อี วี เอส นะครับแล้วก็ตามสล็อตที่เราต้องการที่จะฟาร์มได้เลยอ่าสล็อตก็คือดูตรงนี้เนาะนะครับผมเราอยากจะฟาร์มอะไรก็แค่ไปตามสีที่ต้องการได้เลยส่วนตรงนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นทางด้านยิมนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับมีคนยึดแล้วนั่นเองนะครับผมโอ้โห เออมันมีทีมด้วยนั่นเองนะครับผมเห็นชื่อบนหัวของผมไหมฮะอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อยิมนั่นเองนะครับเห็นป่ะมันก็จะมีสถานที่ให้เรายึดนั่นเองนะครับผมสถานที่นี้สถานที่นั้นนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลือกด้วยอ่าคนนี้ที่ยึดไว้ก็คือสองตัวนี้โดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคขออนุญาตทับ
Okay.
spawn กลับมานะครับเพื่อพาทุกคนนั้นไปเลือกไอ้เจ้าทีมบนหัวนั่นเองนะครับผมวิธีการเลือกนะครับก็คือตรงนี้เลยเห็นปะมันก็จะมีทีมนะครับให้เราเลือกนะครับผมถึงสามรูปแบบเลยนั่นเองนะครับผมก็อยู่ที่ว่าคุณน่าจะเลือกทีมไหนนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ผมมีทีมอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นทีมไอ้นกสีฟ้าอันนี้นั่นเองนะครับผมอันนี้คืออ้างอิงมาจากเออโปเกมอนโกโดยตรงเลยนะครับแอดมินได้ทำการ spoil มาไว้นั่นเองนะฮะโอเคส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านการโอนย้ายเลเวลนั่นเองนะครับผมวิธีการโอนนะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นเลือกโปเกมอนที่ทุกคนนั้นจะโอนมาก่อนนั่นเองนะครับอย่างเช่นผมขอเอาโปเกมอนตัวนี้นะครับผมโอนให้กับโปเกมอนตัวนี้นะครับผมเราก็จะต้องใช้บัตรนะครับผมไอ้เจ้าสีเขียวอันนี้กับบัตรอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบัตรสองอันนี้หาได้นั่นเองนะครับผมจากการไปฟาร์มบอสโลกนะครับครับอะไรต่างๆนานานั่นเองนะฮะโอเคพอเรามีสองบัตรอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้ทำการกดย้ายได้เลยอันนี้ก็คือโอนย้ายเลเวลล้มเหลวนั่นเองนะครับผมมันก็มีโอกาสแตกกับโอกาสติดนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับย้ายเลเวลสี่สิบแปดนะครับผมไปให้กับสามสิบหกอ่านี่เลยนะครับผมเสร็จสิ้นนะครับผมณตอนนี้นะครับไอ้เจ้าริงบูนี้นะครับผมก็เป็นเลเวลสี่สิบแปดนะครับผมส่วนไอ้เจ้า อ่ามังกรตัวนี้นะครับก็เป็นเลเวลสามสิบหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมเป็นอันนี้คือเป็นระบบ test level นั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่ตามมากับผมนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าจะได้ไอ้เจ้าริงบูตัวนี้ไปด้วยนั่นเองนะครับผมหนึ่งตัวให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ description ได้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นทางด้านวาร์ปไป biome ต่างๆนั่นเองนะครับผมก็ไปฟาร์มโปเกมอนอะไรต่างๆนานาก็สามารถคลิกที่ไอ้เจ้าทานอสตัวนี้นะครับเพื่อวาร์ปไปฟาร์มตาม biome ที่ต้องการได้เลยนั่นเองนะครับผมเดินตรงมาตรงนี้อีกสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านวันอาทิตย์จะมี จี วาย เอ็ม นะครับมังกร สาม วี สาม นั่นเองนะครับก็คือเหมือนจะเป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเป็นกิจกรรมให้เรามาดวลกันนะครับผมอ่าประมาณนั้นนั่นเองนะฮะแล้วตรงนี้นะครับหากเราเดินเข้ามานะครับมันก็จะเป็นทางด้านที่แรกของออนไลน์นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีทางด้านสุ่ม
Okay.
shiny ฟรีด้วยนะมันก็คือเป็นบัตรอันนี้นั่นเองนะครับผมอ่าไอ้เจ้าบัตรอันนี้นะครับผมก็สามารถมารับได้ตรงนี้เลยนี่เลยนะฮะมันก็จะมีเช็คอินรายวันนะครับผมซึ่งณตอนนี้ผม on มาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนะฮะแต่ก็ยังเช็คอินวันที่เจ็ดไม่ได้เลยนั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคส่วนตรงนี้นะครับผมก็เป็นออนไลน์ตามชั่วโมงนี่เองนะครับก็สามารถมารับได้ตรงนี้เลยอ่าและถ้าสมมติเรามีบัตร shiny นะครับผมเราแลกบัตรจาก เอ็น พี ซี ตัวนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ให้ทับ shiny นะครับมันจะสุ่มนะครับผมทางด้านโปเกมอน shiny ให้กับเรานั่นเองนะครับกดไปหนึ่งทีอ่าณตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการสุ่ม shiny นะครับผมเข้า พี ซี เรียบร้อยแล้วผมไม่รู้ว่าทับ พี ซี ได้หรือเปล่านี่เลยโคตรเท่ครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับกดสุ่มอีกหนึ่งทีแล้วกันเนาะเผื่อจะได้ตัวดีๆนี่ไม่รู้ว่ามันสวยหรือมันดีหรืออะไรหรือเปล่านะครับผมก็ให้ทุกคนนั้นคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปกดอีกหนึ่งทีฮะ <laughs> ได้แต่ละตัวแต่ละตัวน่ารักชิมุเร็วนะครับผมโอเคสำหรับตรงนี้ก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้นะครับผมคืออะไรนะฮะอันนี้คือโปรโมชั่นประจำเดือนนั่นเองนะครับผมอ่าก็มีตัวอะไรบ้างนะครับก็สามารถดูได้เลยเห็นป่ะมันมีโมเดลให้ดูด้วยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแฟชั่นแล้วก็เป็นทางด้านตัวแบบนี้ อ่าประมาณนั้นแล้วเดินตรงมาตรงนี้นะครับผมมันก็คือจะเป็นทางด้านที่แลกไอเทมบอสนั่นเองนะครับผมเราสามารถนะครับไปตีบอสโลกได้นะครับมันก็จะ drop ไอ้พวกนี้มานะครับแล้วก็เอามาแลกเป็นทางด้านชิ้นส่วนนะครับผมไอเทมตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมอ่ามันก็มีเยอะแยะมากมายส่วนตรงนี้ก็คือเป็นที่เรียนเลเวลนั่นเองนะครับผมไม่สิมันเป็นเป็นที่เรียนท่าเนาะเออเป็นที่เรียนท่านั่นเองนะครับผมตรงไปตรงนู้นนะครับก็คือจะเป็นทางด้าน item shop เดี๋ยวผมขอตัดวาร์ปไปเลยแล้วกันเนาะชวบแล้วนะตอนนี้นะครับเราก็วิ่งมาถึงเขาเรียกว่าอะไรนะตึกนะครับที่เอาไว้พวกแบบขายของหรือนำของมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ามันก็จะมีนะครับผมทางด้านที่ซื้อแผ่นซีดีนะครับผมอืมส่วนใหญ่เป็นแผ่นซีดีเหรอเออมันไม่น่าจะเป็นที่ขายของและสำหรับตรงนี้น่าจะเป็นทางด้านที่ขายไอ้ที่ซื้อซะมากกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าตรงนี้ก็คือเป็นจุดนะครับผม เอ่อซื้อแผ่น ซี ดี ต่างๆ นานาโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับทางด้านจุดวาร์ปกันบ้างเลยดีกว่านะครับเริ่มจากจุดวาร์ปอันแรกปุ๊บอ๋ออันนี้คือเป็นไอเทมเติมนะครับผมที่แลที่แรกของเติมอันนี้ก็คือจะเป็นที่ซื้อของนะครับที่เราเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้ส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือกาชานะครับผมภายในเซิร์ฟเวอร์นะอ่าเราก็สามารถมาแลกเป็น
Okay.
key พวกนี้ได้ซึ่งมันจะมี key เติมกับ key ที่ได้จากการฆ่าบอสนั่นเองนะครับผมบอสจะมีทุกๆหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับขึ้นอยู่ที่แอดมินจะจัดนะครับผมก็สามารถไปติดตามได้ที่ Discord ของทางเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคส่วนวาร์ปต่อไปนะครับก็คือที่ Enchant ปกตินะครับไม่น่าจะมีอะไรสวยหรูนะครับผมอันนี้ก็คือที่ดูการแข่งนะครับผมอ๋อก็คือจะมีการแข่งขันกันเร็วๆนี้ด้วยนี่นะครับผมเป็นการแข่งขันเหมือนคล้ายๆโปเกมอนโกเลยโดยประมาณนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วตรงนี้ก็คือเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์ก็คือที่รักษาหรือว่าฮิวโปเกมอนอันนี้ที่เก็บเลเวลก็เราก็พามาแล้วเรียบร้อยเนาะที่เก็บ อี วี เอส ก็พาไปแล้วออนไลน์ก็พาไปแล้ว Boss World อันนี้คือ Boss World นั่นเองนะครับผมซึ่งณตอนนี้คือยังไม่มีนั่นเองนะครับผมอาจจะเพิ่งจัดไปแล้วก็เป็นได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือที่สร้างบ้านนะครับผมที่ เอ็น ดี โลก Enta นะครับอะไรต่างๆนานาอันนี้ที่เลือกทีมอ่าที่เลือกทีมก็คือในจุดตรงนี้เนาะอันนี้ก็คือที่ล้างฟอสซิลนั่นเองนะครับผมเวลาเหยียบแล้วมันก็จะมีเสียงตริงตริงด้วยนั่นเองนะครับว่าพี่ เอ็น พี ซี โลกโปเกมอนอ๋อโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน เอ็น พี ซี โลกโปเกมอนอันนี้คือจอย rank นะครับผมเออมีระบบ rank ด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมอันนี้ก็คือ skill skill ก็คือเป็นที่เรียนธาตุนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอ่อเนียนก่อนดีกว่านะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้มีระบบ rank นะครับซึ่ง rank อันนี้นะครับผมก็จะมีเวลานะครับในการลงด้วยนั่นเองนะครับผม Battle Rank เปิดให้เข้าร่วมตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับผมจนถึงสามทุ่มนั่นเองนะครับผู้ที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสิบ นะครับของสัปดาห์จะได้รับของรางวัลพิเศษนะครับกติกาการแข่งขันก็แสนจะง่ายมากหนึ่งในปาร์ตี้ต้องมีโปเกมอนเทพไม่เกินหนึ่งตัวนะครับผมสองต้องมีโปเกมอนในปาร์ตี้ครบหกตัวสามนะครับโปเกมอนของคุณในปาร์ตี้ต้องมีเลเวลขั้นต่ำคือสามสิบขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วสี่นะครับออกในขนาดแข่งขันได้เพียงแค่สามครั้งไม่งั้นจะถูกลงโทษโดยการแบนหนึ่งวันนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับหากใครที่อยากจะลงก็คือลงการแข่งขันได้เลยณตอนนี้นะครับผม เอ่อมันเลยเวลามาแล้วนะครับแล้วก็ไม่สามารถลงให้ดูได้นั่นเองนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนอ่าสำหรับคนไหนที่อยากจะลงก็มากดลงแรงตรงนี้ได้เลยมันก็จะไปแข่งขันกับคนที่กดแรงเหมือนกันนั่นเองนะครับเพื่อชิงของรางวัลนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์โดยประมาณนั่นเองนะครับผมอ่า บอกเลยว่าโคตรจะเท่เลยแล้วตรงนี้มันคืออะไรนะเออไอตรงนี้มันก็คือเป็นอีกหนึ่งระบบนะซึ่งผมไม่สามารถสาธิตให้ดูได้เนื่องจากไม่มีไอที่หย่อนลงไปอะนะเออแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเฮ้ยโมเดลเหรอ อ๋อเป็นโมเดลครับเป็นโมเดลนะฮะซึ่งโมเดลอันนี้นะครับกดตัว Q นะครับผมมันจะเป็นการโชว์ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าแต่ผมไม่รู้มันปิดยังไงอันนี้หรือเปล่า อ่านี่เลยเห็นไหมเห็นไหมนี่เลยนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเจ้าโมเดลนะครับภายในเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพูดผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคนไหนที่อยากจะเล่นนะครับก็ลองมาลิ้มลองรสชาติของทางเซิร์ฟเวอร์โปเกมอนสล็อตหรือ Pixelmon Sloth ได้เลยนี่นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ลิงก์ description สำหรับคนไหนที่ดาวน์โหลดไม่เป็นก็ขึ้นให้แล้วต้นคลิปนั่นเองนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือไว้เจอกันใหม่ stream หน้าส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย